สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกับพิชชาพาแซ่บอีกมื้อหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มามื้อนี้สิพามากินแนวใหม่ในบ้านนี่บ่ได้กินกับข้าวแล้วมื้อนี้สิพามาเปลี่ยนเป็นบักทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนะคะเนาะมามามากินนำกันค่ะ ทุเรียน แซ่บหวานหวาน ข้าวเหนียวบักทุเรียน แบบหมู่เจ้าเป็นแบบใดข้าวเหนียวทุเรียนกินแนวใด ข้าวเหนียวทุเรียนพิชชาบ่ได้เป็นคือหมู่เดะ บ่ข้าวเหนียวน่ะข้าวเหนียวอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาอั่น ข้าวเหนียวไปใส่หยังเดะ บ่ได้เอาไปใส่เครื่องผสมหยังเลย กินโลดมันจั่งแซ่บ บ่มักเอาไปใส่อั่นกะทิใส่น้ำตาลนั่นนะ มักกินโลดร้อนร้อนแฮ่งแต่แซ่บ อืม พูบักใหญ่หนึ่ง บักทุเรียนกำลังออก หลายหลายอยู่ตลาด พอซื้ออยู่ แต่ว่าต้องซื้อนำเจ้าประจำแหน่อยู่เดะทุเรียน ถ้าซื้อนำแบบ ขาจรแบบ อันนั้น บางเทื่อก็ได้บักทุเรียนอ่อนมาก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด แต่ว่านี่ซื้อนำเจ้าประจำ อยู่ตลาดอั่นสันติสุข มันก็เหลือง ค่ะ เจ้านี้บ่ค่อยผิดหวังซื้อยามใดก็ได้ แบบมักอยู่ มันแพงเล็มกินคักๆก่อน <laughs> แบบนี้เดะ อั่น ข้าวเหนียวทุเรียนใน ในแบบของพิชชา กินโลด ลองเบิ่งเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆกินกับหมักทุเรียน แซ่บบ่ต้องอัน บ่ต้องเอาอัน ข้าวเหนียวไปใส่ กะทิบ่ต้องเอาไปใส่น้ำตาล ก็แซ่บคือกัน พูด บักทุเรียนคันบ่ซื้อเจ้าที่เราซื้อประจำนั่นนะ ถ้ามันถือบักทุเรียนอ่อนมามันก็ เสียความรู้สึกเพราะว่า มันแพงมันหยังดอก แซ่บหลาย ก็บ่ได้กินดู๋ปานใดดอกบ่ได้กินบ่อยปานใดดอก ทุเรียนมันแพง โดนๆกินเทื่อหนึ่ง อืม กินดู๋ก็บ่ได้มันอ้วน แต่มันก็แซ่บ เอาอีกก่อน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย บักม่วงคือกันบักม่วงสุก พิชาก็กินกับข้าวเหนียวจั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม บ่ค่อยเอาไปใส่อันนั้นแต่ว่าผู้เพิ่นมัก เพิ่นก็สิ เอาไปใส่กะทิใส่หยังเนาะแต่พิชาบ่มักอืมมักไผมักมัน ไผมักแนวใดก็กินแนวนั้นโลด <laughs> ข้าวเหนียวสิเบิดหลายกว่าหมากทุเรียนแล้ว โอ้ยอิ่ม ของมันแพงต้องยอมกินเด้ อืม พี่ อืม กินผู้เดียวบ่ได้พวก ลูกเต้าก็ท่ากินอยู่อัดคลิปแล้วกั้นอยู่บ่จักย้านแม่กินเบิดหนีจากนะ <laughs> ลูกก็สิว่า แม่คือนานอัดคลิปแล้วแท้กินเบิดก่อนซะน้อนะ <laughs> เศร้าดอก แซ่บหลายพี่น้อง พอดีพอดี กรอบนอกนุ่มในเนี่ย พอดีค่ะ ซื้อแพงก็พอซื้ออยู่ มัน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 พอดีตามที่เรามักอะนะ บัดลางเทื่อซื้อมาพ้อตั้งแต่อั่น บักทุเรียนอ่อนอยากให้หลายคันพ้อแนวนั้นเสียดายเงินก็เสียดายอยากก็อยาก อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิพอส่ำนี้ก่อน ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชม อ่าพิชชาพาเพจ เว้าผิด พิชชาแฟนเพจ พิชชาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ถ้าอันนั้นก็ขอรบกวนไปติดตามในช่องอ่าพิชชาพาแซ่บ YouTube ให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน ขอบคุณค่ะ